ถ้าคุณอยากเติมเกม Apex Mobile แบบคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richmanshop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% โดยทางร้านจะมีแอดมินบริการดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ Richmanshop พร้อมเติมแบบ Official ใช้แค่เลข UID หรือจะเติมบนเว็บก็สะดวกรวดเร็ว และเขายังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวผมเปิดการตั้งค่าปุ่มให้ดูก่อนนะครับ การควบคุมนะ นี่การตั้งค่าปุ่มก็จะประมาณนี้นะครับของผม ขอดูตั้งค่าหน่อยครับ ได้ครับ นี่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าปุ่มนะ เดี๋ยวให้ดูตั้งค่าปุ่มก่อน งั้นเดี๋ยวผมไม่เล่นดีกว่าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดตั้งค่าให้ดูเลยแล้วกัน เปิดตั้งค่านะครับ นี่ตั้งค่าล่าสุดของผมเลยนะ ปุ่มยิงต่างๆ แล้วก็ที่ผมเพิ่มมา มันจะเป็นตัวนี้ ไอตัวต่อยอะ ตัวนี้นะครับ ที่ผมเดี๋ยวผมจะขยายนี่ให้ดู ความเข้มให้ดู นี่ตัวนี้นะครับ ที่ผมเพิ่มมา เพราะว่าผมเริ่มชินกับ4นิ้วแล้วไง มันต้องมีบทบาทให้เยอะขึ้น ไอปุ่มซูมอะ นี่ก็ประมาณนี้ เหมือนเดิม แล้วการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ จะเป็นในส่วนของโหมด ADX นะครับผม โหมดการซูมนะ ผมก็ทีแรกมันจะอยู่ที่แตะนะครับ แต่ผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าผมเล่น4นิ้วแล้วมันกดไม่ทันนะครับ แต่แล้วผมจะทำเป็นค้างนะครับ เพราะเวลาทำเป็นค้างอ่ะ มันจะง่ายต่อการกดนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดอ่ะ มันจะซูมให้ ถ้าเราปล่อยนิ้วมันก็ซูมออกให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปุ่ม ADS หมุนกล้องนะครับผม ถ้าเรากดปุ่มซูมแล้ว ถ้าเราเปิดนะครับ เรากดปุ่มซูมแล้วอ่ะ มันจะขยับตามได้นะครับ มันจะขยับลากเป้ามันตามได้นะ ถ้าเราปิดไปเรากดปุ่มซูมปุ๊บ คือจะขยับนิ้วซ้ายขวาหรือหน้าหลังอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ขยับให้นะครับ อันนี้ผมเลือกไว้ที่ปิดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ระบบไจโรของผมมันรวนนะ เพราะว่าเวลาเราจับ เวลาเราตื่นเต้นอะเวลาเรากดปุ่มซูมเร็วๆอะ นิ้วมันจะเคลื่อนนะ นิ้วมันกดปุ่มซูมปุ๊บ นิ้วมันจะเคลื่อน แล้วเป้ามันจะเคลื่อนตามนะครับ แนะนำให้ปิดนะ ถ้าเล่น4นิ้วนะครับ ถ้า3นิ้วผมแนะนำให้เปิดไว้ดีกว่า บางทีเราจะกดค้างที่ปุ่มซูมแล้วก็เราลากไปด้วยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนใน gameplay ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะ gameplay นี่ผมไม่ได้ปรับนะครับ จะปรับมาตรงนี้นี่ข้อมูลสนามรบ จะปรับตั้งแต่โหมดแสดงตัวเลข damage นะครับ ผมปรับ ผลรวมแล้วก็ติดตาม crosshair นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งการแสดง crosshair เมื่อทำ damage ผมก็ปรับให้มันแบบ ผมก็ปิดไปนะ เพราะว่ามัน เหมือนมันจะ ยังไงอะผมคิดไว้ยังไงหรือทุกคนจะตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่ามันจะยิงโดนศัตรูหรือไม่โดนนะครับ แต่ที่ผมปิดไปเพราะว่าผมดูเหมือนว่ามันจะเกะกะนิดนึงนะ ให้ทุกคนเปิดไปตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้รู้นะครับสำหรับมือใหม่นะ จะได้รู้ว่าเรายิงโดนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เลย มันจะเป็นตรงนี้ บางทีแบบเพื่อนยิงแล้วเลือดสาด เราก็คิดว่าเรายิงโดนอะไรประมาณนี้ เฮ้ยทำไมเรายิงโดนเยอะไม่ตายไงอะไรประมาณนี้แหละ คร่าวๆ แล้วก็อันนี้นะครับ ถ้ามือถือใครสเปคต่ำนะ ก็ปิดไปนะครับ อันนี้นะ ไอขวามือเนี่ย ไอคอนเนี้ย จริงๆมันจะตั้งให้อันนี้นะครับ ไอคอนอันแรกเนี่ยนะ ไอคอน3มิตินะครับ แต่ผมคิดว่ามันเล็กไปนะ มันเล็กไปไม่สะดวกก็เลย ปรับตรงนี้แทนใช้ไอคอนแบบ ที่มันเป็นวงกว้างๆหน่อยอะเราจะได้รู้แบบเราจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับ ว่าศัตรูยิงมาตรงไหน ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ทำไมผมถึงเปิดนะครับ มันมีที่มาที่ไปของผมนะ คือถ้าผมปิดแล้ว เวลาผมโดนยิงอ่ะ ผมจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ ยืนยิงมากกว่ากระโดดยิงอ่ะ เข้าใจไหม movement ผมไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าผมปิดไปปุ๊บเวลาผมโดนยิงแล้ว ผมจะไม่รู้สึกตัวนะครับ ว่าผมโดนยิงนะ แล้วผมไม่ทันได้ดูเกราะ มันก็หมดไป แต่ถ้าเราเปิดเนี้ย เวลาเราโดนยิงอ่ะ เหมือนมันเตือนเราอ่ะ เฮ้ย เราโดนยิงนะ เราต้องหลบนะ อะไรประมาณนี้ ขอบจอมันจะแดงๆ แล้วก็เหมือนเราปั๊มเกราะเสร็จใหม่ๆอ่ะ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ผมเลยเปิดไว้นะครับ เอาไว้เป็นเครื่องมือ เอาไว้เป็นการเตือนว่าผมโดนยิงแล้วนะ ผมต้องหลบแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่การตั้งค่านะ การควบคุมก็เปิดไปแล้วนะ ส่วนความไวนะครับ ให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นความไวล่าสุดของผมเหมือนกันนะ นี่เปิดให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ขออธิบายแล้วนะ <laughs> คืออธิบายหลายรอบละ มันยากมากนะครับ ผมตั้งมาแบบเกือบอาทิตย์ เกือบทั้งเดือนก็มี บางทีปรับปุ่ม 4 นิ้วใหม่ก็ต้องปรับใหม่หมดนะครับ อันนี้ใช้เวลากับมันเยอะมากกับความไวเนี่ย แต่ระเบิดผมคิดว่ามันเร็วไปนะ ผมจะเลือกไปที่ 150 แล้วกัน ผมก็กะว่าจะมาปรับอยู่นะ แต่ไม่ได้ปรับเลย ไม่มีเวลาได้ปรับ มาถึงก็เล่นเลยนะครับ เพราะว่าเวลาผมมันมีน้อย โอเค สนใจโล ตามนี้เลยนะ เปิดตลอดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะอธิบายในส่วนนี้ก่อน อันนี้นะครับ ความเร็วคงที่กับความเร็ว ACC เนี่ย ดูกัน ความเร็วคงที่อ่ะ จะมีแต่คนแนะนำความเร็วคงที่ให้ผมนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะ เพราะว่าผมคิดว่ามันช้าเกินอ่ะสำหรับการเล่นไจโรของผม เพราะว่าผมจะใช้ไจโรไปด้วยลากนิ้วไปด้วยเข้าใจไหม บางทีมันต้องใช้นิ้วตามไปด้วยอ่ะ บางทีสไลด์หลบศัตรูแล้วศัตรูอยู่ใกล้เราปัดทีเดียวคือไปถึงเลย แต่ถ้าความเร็วคงที่เราปรับแล้ว ถ้าความเร็วเราไม่พอมันไปไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็ เกมนี้มันเป็นเกมเร็วนะ ก็ขอแนะนำให้สำหรับคนที่เล่นไจโรบวกนิ้วนะครับ ให้เปิดความเร็ว ACC ดีกว่านะ แล้วตั้งพวกความไวตรงนี้ให้มันต่ำลงนะครับ ผมคิดว่ามันจะเล่นง่ายกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกับการแบบ ที่ผมไปบังคับให้เล่นตรงนี้นะให้เล่นความเร็ว ACC หรือความเร็วคงที่ อันนี้ผมไม่บังคับนะครับ มันแล้วแต่คนถนัด ให้ถ้าทุกคนคิดว่าความไวของตัวเองยังไม่เหมาะกับมือเราอะ ลองปรับไอ้2ตัวนี้ดูนะครับ ความเร็วคงที่แล้วก็ความเร็ว ACC นะ แล้วจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะ มันอยู่ที่ความถนัดอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีอ่ะคนเราอ่ะมันจะถนัดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความเร็วคงที่ลองเปิดดูก่อน เปิดแล้วไปเล่นดูว่ามันเหมาะกับเราไหม หรือเราเล่นอย่างนี้เราปัด แล้ววิธีการปัดหน้าจอไปมาไปมาเงี้ย มันจะใช้ความเร็วคงที่หรือความเร็ว ACC มันจะเหมาะกับการปัดของเรานะ ลองเอาไปใช้ดูได้ อันนี้ผมไม่ขอแนะนำแบบเจาะจงไปเลยนะครับ ว่าจะใช้อันไหนนะ ก็แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเลยนะครับ ความเร็วคงที่แล้วก็ความเร็ว ACC ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของไจโรนะครับ ไจโรก็ประมาณนี้เลยนะ 100 100 ทีแรกผมจะปรับไว้เยอะมากเลยนะไอ้2อันนี้ พอผมใช้เวลากับมันอีกหน่อยหนึ่งลองปรับให้มันดีขึ้น ผมก็ได้ความไวที่ต้องการละ ตอนนี้ผมจะไม่ปรับอะไรเพิ่มแล้วนะ คือตอนนี้มันก็ดีพอสมควรละ ให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ ในการเล็งกับการยิงบางอันมันไม่เท่ากันนะ เหตุผลเพราะว่า แต่ละสโคปอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ การซูมกับการยิงแต่ละสโคปมันไม่เหมือนกันนะ ให้ทุกคนลองไปย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ สอนตั้งค่าความไวอะไรต่างๆนี่นะ นี่ส่วนไอ้พวกเนี้ยที่ผมไม่ได้ตั้งแบบ ไม่ได้ตั้งจริงจังอะไรนะครับ ผมจะตั้งแบบอันนี้หมดเลยนะ เห็นปะ มันจะเท่ากันหมดเลยนะครับ จนไปถึงคูณ2อ่ะ คูณ2ไปถึงคูณ10เลย ผมจะตั้งแบบ ให้มันเท่ากันหมดเลยนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่ที่ผมจะจริงจังกับมันจริงๆก็คือ สโคป1นะครับ คือจริงจังมาก คือตั้งหลายรอบมากเลยนะครับ คือจนได้ความไวที่ลงตัวก็ประมาณนี้เลย การเล็ง 98 กับ สโคป แบบการยิงนะ 93 นี่มันได้ความไวที่ลงตัวแล้วมันก็เล่นง่ายขึ้นแล้วก็เล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนกราฟิกและเสียงนะ กราฟิกก็ราบรื่นนะครับ ราบรื่น frame rate ก็อัดให้สุดเลยนะครับ มือถือใครไหวถึงที่ไหนก็อัดให้สุดเลยนะ การปรับให้เนียนตามความเหมาะสมนะครับ แนะนำมือถือสเปคต่ำๆให้เปิดไว้นะ เพราะว่ามันจะทำให้มือถือลื่นขึ้นนิดหน่อยนะครับ เวลา frame rate มันตกหรือว่าเครื่องมันร้อนอย่างเงี้ย มันจะปรับให้มือถือเราอ่ะมันจะปรับให้ภาพเราเรียบเนียนขึ้นนะ ภาพมันจะดูไม่สวยก็จริง แต่มือถือมันจะลื่นขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ แสดง FPS ผมก็เปิดไปนะ ส่วนในขอบเขตการมองเห็นนะครับ ก็ปรับให้สุดเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดเหมือนกันนะ จะปรับให้ standard ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเห็นศัตรูได้ตัวมันใหญ่ขึ้น ตัวศัตรูมันจะใหญ่ขึ้น แต่วิวรอบข้างมันจะดูแคบลงนะครับ แต่ถ้าปรับสูงสุด ตัวศัตรูเราจะเล็กลง แต่วิวรอบข้างเราจะเห็นได้ชัดได้กว้างกว่านะ โอเค ประมาณนี้แล้วแต่คนถนัดเหมือนกัน อันนี้ที่ผมปรับสดใสไว้นะครับ เพราะว่าผมจะอยากให้ภาพมันสวยนิดนึงนะ เวลา stream ก็เลยปรับสดใสนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมจะแนะนำอันนี้ นุ่มนวลนะครับ นี่นะ นุ่มนวล มันจะทำให้สบายตายิ่งขึ้น โอเค ประมาณนี้ การปรับ UI นี่ก็ตามมันเลยครับ ให้มันปรับ ตาบอดสีผมไม่ได้ปรับอะไรนะ อันนี้ก็ปิดไปแค่นี้แหละ controller อันนี้ไม่เอา ภาษาไทย หมดแล้วนะ การตั้งค่านะครับสำหรับการตั้งค่านะ ที่ผมได้เปิดไปนะครับ โอเค วันนี้ก็เลยเวลามา 10 กว่านาทีแล้วนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทั้ง 9 หรือ 10 ตอนนี้ยอดรวมของผมก็คือ 80 คนนะ ยังไงก็ขอบคุณทั้ง 80 คนเลยนะครับ ที่แวะเข้ามาดูบ้างหรือว่าดูผมจนจบ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยสอบถามอะไรร่วมสนุกด้วยกันต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะ ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ยอดการดูของผมแบบพัฒนาขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ ปกติจะมีแค่คน2คนอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ไม่เคยตั้งใจฟังอะไรแบบนี้มาก่อน โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ stream นะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมอาจจะทำคลิปหรือยังไม่ได้ทำคลิปยังไงก็จะแจ้งให้ทางชุมชนอีกทีนึงครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ พรุ่งนี้ยังไม่ว่างจริงๆนะ ก็เลยหยุด stream ไปก่อนนะครับผม bye ครับพี่ขอบคุณนะครับ ไม่อยากลง stream เลยนะ เอาจริง โอเคนะครับ คนดูเยอะมากวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมไปก่อนนะครับ ฝันดีทุกคนนะ สวัสดีครับ